สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีขณะนี้กทมฝนตกหนักมากเลยค่ะไม่แพ้เมื่อวานเลยนะคะสภาพอากาศเนี่ยเรียกได้ว่าถือว่าแปรปรวนไหมช่วงปลายปีมันจะเป็นช่วงที่ควรจะต้องหนาวกันสักทีแต่ปีนี้มีการคาดคะเนว่าอาจจะหนาวน้อยและปีหน้าน่าจะร้อนมากและแล้งนานซะด้วยนะคะมาดูภาพรวมกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรแล้วก็มาเจาะพื้นที่ที่ยังเสี่ยงฝนกันอยู่ด้วยค่ะกับคุณประเสริฐปุราฐานังนะคะผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับคุณอภิญญาคุณธนัญญาครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่รับชมทางบ้านทุกท่านครับ
สวัสดีนะคะ
ค่ะท่านผอ.คะตอนนี้ภาพรวมเนี่ยคงต้องบอกว่าอากาศมันแปรปรวนต่างจากปีที่ผ่านๆมาถูกต้องไหมคะ
ครับก็โดยภาพรวมนะครับก็มีก็เหมือนกับปีก่อนนะครับเนื่องเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับโดยจริงๆเนี่ยของเราเนี่ยจะย่างเข้าสู่ต้นฤดูหนาวนะครับก็อยู่ในช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกาก็คือประมาณวันที่สิบห้า สิบหกนี่ครับผมโดยโดยปกตินะครับผมแล้วก็ยาวนานต่อเนื่องจนไปถึงในช่วง มกราคมกุมภาแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนในในนั้นต่อไปก็คือใช้เวลาประมาณสักหกเดือนตัวนั้นนะครับคุณอภิญญาแต่
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ว่าในปีนี้น่ะก็มี พี่น้องประชาชนหรือมีผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามเหมือนกันครับคุณอภิญญาคุณธนัญญาครับว่า มันจะหนาวมันจะหนาวมากไหมหรือมันจะเข้าสู่ฤดูหนาวหรือยังนะครับก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับผมการเข้าสู่เกณฑ์ฤดูหนาวของพื้นที่ไทยของประเทศไทยนะครับทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็จะมีเกณฑ์ในการเฝ้าระวังอยู่สามเกณฑ์ครับก็คือ
อืม ค่ะ
เกณฑ์ที่เกณฑ์ที่หนึ่งนะครับ ลมนะครับเราจะดูลมที่ระดับล่างนะครับตั้งแต่ระดับหนึ่งร้อยถึงห้าร้อยเมตรนะครับ จะเป็นลมตะวันออกหรือลมตะวันออกเฉียงเหนือครับ แล้วก็ลมที่ระดับ ห้าพัน เมตรขึ้นไปเนี่ยจะเป็นลมตะวันตกครับ อันที่สองนะครับก็คือดูการอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องไหมก็คือต่ำกว่า
อืม
ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสลงไปครับผมอย่างต่อเนื่องนะครับและสามนะครับดูการกระจายตัวของฝนเนี่ยมันกระจายตัวลดลงไหมอย่างนี้นะครับผมว่า
ค่ะ
ลดลงต่อเนื่องไหมนะครับซึ่งเกณฑ์เหล่านี้นะครับมันจะยังไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับผมในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งในพื้นที่ภาคอีสานของเราเนี่ยถ้าดูจาก
ค่ะ
top chart นะครับหรือดูแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับจะเห็นว่า มวลอากาศเย็นหรือลมหนาวนะครับมัน มันลงไปทางทะเลนะครับแล้วมันเอาความชื้นเข้ามานะครับก็จะขึ้นจะเป็นคลื่นกระแสลมตำรวจนะครับพัดนำความชื้นเข้า ส่งผลให้พื้นที่ทางด้านอีสาน โดยเฉพาะทางด้านซีกตะวันออกนะครับคุณอภิญญาคุณธนัญญาครับก็คือบริเวณจังหวัด
ค่ะ
บึงกาฬนะครับไล่ลงมาเลยครับบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญ หรือแม้กระทั่งอุบลราชธานีนะครับยังคงจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับผมเนื่องจากว่าได้รับอิทธิพลก็คือคลื่นกระแสลมตะวันออกตัวนี้นะครับผม
ค่ะซึ่งก็เป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการระบุมาก่อนหน้านี้ว่าการเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยต้องเลื่อนออกไปก็อย่างที่ท่านผ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
อ. ว่ามันไม่ครบเกณฑ์ฝนมันยังเข้ามาอยู่ค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
มรสุมที่เข้ามาวันที่
อ่า
สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้จะมีอิทธิพลกับจังหวัดใดเป็นพิเศษบ้างคะ
อ่า ในที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้นะครับว่าวันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง สิบสาม เนี่ยอาจจะมีมวลอากาศเย็นหรือลมหนาวนะครับคือให้ชาวบ้านได้เข้าใจก็คือลมหนาวตัวเนี้ย จะ
ค่ะ
มีกำลังปานกลางนะครับจะคาดว่าจะพัดลงมาจากจีนตอนใต้นะครับ ที่ได้รับผลกระทบก็คือจะเป็นลักษณะของมีลมแรงนะครับแล้วแล้วก็จะมีฝนด้วยนะครับคุณอภิญญาคุณธนัญญาครับก็คือพื้นที่ทางด้านซีกตะวันออกและตอนบนนะครับได้ได้ลงมาเลยตั้งแต่ หนองคายบึงกาฬ นครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีนะครับก็คงจะมีฝนตกแล้วก็มีลักษณะของลมแรงด้วยนะครับผมในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับผมหลังจากนั้นครับอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับลดลงถึงว่าเข้าเข้าเกณฑ์ในเกณฑ์อากาศหนาวต่ำกว่า
ค่ะ
ยี่สิบสาม องศาไหมก็คืออาจจะเป็นอีสานตอนบนนะครับอาจจะอยู่ในเกณฑ์ ต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาก็ได้แต่ทางด้านที่ตอนล่างนี่ก็อาจจะไม่ถึงเกณฑ์อย่างนี้นะครับผม
ค่ะ แล้วหน้าหนาวปีนี้จะหนาวมากหนาวน้อยยังไงคะในเมื่อหน้าหนาวมาช้าเหลือเกินค่ะ
โดยโดยปกตินะครับพื้นที่บ้านเราโดยเฉพาะพื้นที่อีสานของเรานะครับจะได้รับอิทธิพลก็มากสุดก็คือในช่วงปลายเดือนธันวาครับแล้วก็ต้นเดือน แล้วก็ไปต่อเนื่องไปถึงเดือนมกราเลยนะครับคุณอภิญญาคุณธนัญญาครับและพื้นที่ภาคภาคอีสานเนี่ย บอกว่าอย่างหนึ่งก็คือจะหนาวลมครับผมถ้าไม่มีลมเนี่ย พื้นที่ภาคอีสานจะร้อนขึ้นทันทีเลยครับผม
โอ
อันนี้นะครั้บ
แปลว่าหนาว
จะไม่เหมือนกับภาคเหนือครับ
ฉ่ำๆแบบเลขตัวเดียวอะค่ะท่านผอ.เราจะได้สัมผัสเฉพาะตอนขึ้นยอดดอยยอดภูเท่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับผมโดยโดยปกตินะครับแต่ถ้าอยากอยากจะสัมผัสนะครับก็คืออากาศหนาวเนี่ยจะส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านภาคเหนือเนื่องจากว่าจะเป็นหนาวชื้นครับ อาจจะแตกต่างจากอีสานอีสานเราจะหนาวหนาวลมครับคือ
อืม
ค่ะ
หนาวแห้งครับผมจะต่างจะแตกต่างกันครับผม
อืม ค่ะผลกระทบที่ทำให้ดูเหมือนหนาวไม่เท่ากับปีที่ผ่านๆมานี่มาจากปรากฏการณ์เอลนีโญด้วยไหมคะท่านผอ.
ครับ มันอันนี้ก็คือปัจจัยหนึ่งครับผมก็คือมันมีหลายๆปัจจัย โดย โดย เน้นหนักก็คือจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แต่ลงมาตัวนี้นะครับผมถ้าดูจากแผนที่อากาศนะครับจะเห็นว่าก็คือเอายกตัวอย่างก็คือวันนี้ครับแผนที่ล่าสุดนะครับจะเห็นว่าถ้ามีมวลอากาศเย็นจะมาหาเราจริงๆเนี่ยมันจะมีตัว แนวแนวฟอนต์ก็คือแนวบล็อกของมวลอากาศเย็นมันซึ่งมันจะอยู่ทางด้านประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวเนี้ยถ้าเห็นแนวตัวเนี้ยบล็อกไว้นะครับโอกาสที่จะมาถึงบ้านเราแล้วก็มีกำลังแรงเนี่ยโอกาสเป็นไปได้สูงครับแต่ทีนี้ว่าตัวเนี้ยมันอ่อนกำลังลงไปนะครับ ดังนั้นมวลมวลอากาศเย็นเนี่ยมันจึงทะลักไปไปทางด้านตะวันออกก็คือแถวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะปิดออกมามันจะเป็นความชื้นซะมากกว่าแล้วแล้วจะมีฝนตัวนี้นะครับผม
อืม
อ่า
อืมค่ะตอนนี้เนี่ยมีหลายพื้นที่เลยที่ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายค่ะท่านผอเพราะว่าเก็งข้อสอบผิดค่ะบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ฝนไม่น่าเยอะแต่ยังมีฝนเข้ามาหนักซะด้วยท่านผออยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับในช่วงนี้นะครับก็อย่างอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมว่าในช่วงนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอากาศจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับซึ่งในช่วงนี้
ค่ะ
มันจะมีทั้ง อากาศหนาวอากาศร้อนแล้วก็มีทั้งฝนวันหนึ่งมีสามฤดูก็มีนะครับซึ่งพื้นที่ภาคภาคอีสานนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับ มีฝนตกหนักนะครับที่สถานีเกษตรนะครับที่สุรินทร์นะครับวัดปริมาณฝนได้ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรเลยนะครับผมแล้วก็พื้นที่อีสานตอนล่าง เก้าจังหวัดปากปลายครับก็ยังคงจะมีฝนตกอยู่นะครับผมโดยสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวัดปริมาณฝนได้ ห้าสิบเก้าจุดแปด มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนเมื่อเมื่อตอนตอนที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมซึ่งพื้นที่อีสานตอนล่างส่วนใหญ่นะครับยังคงจะมีฝนประปรายอยู่นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ตาก พืชไร่นะครับโดยเฉพาะข้าวนะครับผมในช่วงนี้ก็ก็ไม่ควรจะตากค้างคืนไว้นะครับผมว่าส่วนใหญ่ฝนเนี่ยจะตกในช่วงประมาณตอนบ่ายๆนะครับผมแล้วก็อาจจะมีฝนประปรายบ้างในช่วงตอนกลางคืนตัวนี้นะครับผมโดยเฉพาะในช่วงวันที่สิบสอง สิบสามที่ถึงนี้จะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่แต่แต่ลงมาเนี่ยยิ่งยิ่งลักษณะของฝนน่าจะเป็นฝนลักษณะของฝนฟ้าคะนองครับและอาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงวันที่สิบสอง สิบสามนะครับผมครับ
ค่ะค่ะ มีอะไรอยากจะย้ำเตือนทิ้งท้ายเป็นคำเตือนสำหรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ในช่วงนี้นะครับอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะ ข่าว fake news หรือข่าวปลอมตัวนี้นะครับผมซึ่งออกมาเผยแพร่เป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนนะครับขอให้ติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งเป็นหน่วยงานราชการแล้วก็เป็นหน่วยงานหลักนะครับที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารได้อย่างถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วและก็ทันเวลาให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อลดความเสียหาย แล้วก็ชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้ดีที่สุดแล้วครับผมครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ย้ำเตือนเกษตรกรนะคะว่าอย่าฟังข่าวปลอม
ครับ
ถ้าติดตามข่าวต้องจากกรมอุตุ และวันที่ต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือ
ใช่ครับผม
สิบสองถึงสิบสี่
ใช่ครับ
พฤศจิกายน ลมจะแรงฝนจะหนักใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
อ่าค่ะ เพราะฉะนั้นก็เน้นย้ำไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ นอกจากภาคอีสานตอนล่างอยากให้ท่านพูดถึงภาพรวมด้วยว่ายังมีพื้นที่ไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
ในช่วงนี้นะครับก็ ที่จะเฝ้าระวังก็คือจะเป็นภาคใต้ครับคุณอภิญญาคุณธนัญญาครับเนื่องเนื่องจากว่าในภาคใต้ตัวนี้ปริมาณฝนตกยังคงจะมีฝนตกชุกอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือในภาคภาคใต้จะจะแตกต่างกับในภาคอีสานนะครับภาคอีสานเนี่ยมวลอากาศเย็นลงมาหนาวจริงแต่ภาคใต้นี้จะฝนตกหนักครับผมยิ่งอากาศหนาวเย็นเท่าไหร่อีสานหนาวเย็นเท่าไหร่ ภาคใต้ก็ยิ่งหนักฝนตกหนักนะครับผมในช่วงนี้นะครับครับ
ค่ะทำ
ก็ พี่น้องภาคใต้ก็หรือใครที่จะไปทำธุระในภาคใต้ก็ขอให้ติดตามหรือตรวจสอบสภาพอากาศนะครับจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก่อนครับครับผม
ค่ะทำเรื่องฝุ่นนิดนึงน่ากังวลไหมคะสำหรับปลายปีนี้ค่ะ
ไปปลายปีนี้นะครับปริมาณฝุ่นนะครับ ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่ภาคภาคภาคอีสานเนี่ยจะได้รับฝุ่นไอฝุ่นเนี่ยคือ มันมันจะไม่กลับก็คือจะมันจะโผล่ไปทางด้านตะวันออกนะครับส่วนใหญ่ไอฝุ่นเนี่ยจะอยู่ทางด้านภาคเหนือแล้วก็ในในแถวภาคกลางแล้วก็กรุงเทพมหานครครับผมตัวนี้นะครับครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถือได้ว่าที่ต้องกังวลก็เป็นเรื่องของลมแรงนะคะ ลมแรงก็มีทั้งอิทธิพลของฝนฟ้าคะนอง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเผื่อเป็นเรื่องหน้าหนาวก็หนาวลมอาจจะไม่สบายได้นะคะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นคำเตือนนะคะจาก
ใช่ครับผมโดยเฉพาะเด็กเล็กครับผมครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณประเสริฐปุราฐานางด้วยนะคะ ท่านผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ขอบพระคุณที่มาให้ความรู้กันนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ